สนับสนุนโดยผู้นำน้ำดื่มสู่คุณสปริงเกิล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์พบกันในวันเสาร์แบบนี้
ะ
7 โมงถึง 9 โมงวันนี้อยู่กับเรา 3 คนนะฮะกับผมทัศนัยคุณสุภัสราและคุณรสลินนะครับ
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมยามเช้าแบบนี้ด้วยนะคะชื่อว่าเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนแต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยทั้งประเทศตื่นขึ้นมาวันนี้คำถามเดียวกันคือพบหรือยังเจอหรือยัง
คุณแตงโม
ค่ะ
เราเอาใจช่วยกันตลอดเวลา
หลังจากที่หายไปประมาณ1วันตอนนี้เรานะคะจะมีการขึ้นช่วงเวลาให้
ครับ ใช่
ใช่
ว่าปฏิบัติการค้นหาคุณแตงโมเนี่ยผ่านไปแล้วทั้งหมดกี่วันกี่ชั่วโมง
ครับถ้านับจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ32ชั่วโมง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
32ชั่วโมง1วันกับประมาณ7ชั่วโมงกว่าๆไปแล้ว
นี่ไง
เนี่ยค่ะ
หน้าจอนะคะหน้าจอของดิฉันตอนนี้เนี่ยค่ะซ้ายมือนะคะ1 วัน8ชั่วโมง
นะครับเนี่ยฮะ ซึ่ง ครับ
โหนับเป็นนาทีเลยเหรอคะ2 นาทีกับอีก1วินาทีนะคะตอนนี้เราเอาใจช่วยทุกภาคส่วนเลยนะคะทำงานกัน
2นาทีแล้ว ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างหนักด้วย
ใช่ใช่
สำหรับคุณผู้ชมเองนะคะก็ส่งกำลังใจไปให้ทีมกู้ภัยต่างๆให้ตามหาจนเจอนะคะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเรื่องนี้ค่ะส่งกำลังใจมาได้นะคะเพราะว่าวันนี้มีไลน์หน้าจอรวมถึงแสดงความคิดเห็นในประเด็นข่าวอื่นๆด้วยค่ะ
ใช่ครับเรื่องนี้เราจะเกาะติดกันเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าให้ทราบกันเมื่อคืน
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นี้เอ๊ะตกลงคนที่อยู่ในเรือทั้ง5คนจะมาให้ปากคำหรือเปล่า
ลุ้นกันนะคะ
นั่นสิ
ลุ้นกันสุดท้ายก็มา
ค่ะใช่ค่ะ
แต่มาช้า
มาช้าค่ะ
ค่ะ
ไม่หาตำรวจก่อนแต่ว่าไปหาทนายก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรไปดูข่าวที่เกิดขึ้นล่าสุดกันก่อนละกันคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวเป็นไรเดอร์เข้าไปจี้ชิงทอง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ในห้างบิ๊กซีที่ลำพูนได้ทองไปน้ำหนักทองประมาณ20กว่าบาทนะเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ครับ
พนักงานเริ่มเก็บสินค้า
จากลำพูนไปที่สระบุรีกันหน่อยนะคะตำรวจที่สระบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุบอกว่าคุณตำรวจมาช่วยหน่อย
ทำไมคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถือมีดลักษณะควงมีดอะค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็บอกงานยากแล้วแหละคราวนี้ระดมกำลังไปทั้งหมด15นายพร้อมกับอาวุธครบมือไปสยบชายคลั่งสุดท้ายพอไปถึงตอนแรกคิดว่างานยากงานนี้งานหมูค่ะ ขาดยาไม่ได้
ครับ
ค่ะเอาก็ต้องเป็นครอบครัวแหละนะคะดูแลให้กินยาให้ตลอดหลังจาก
นะคะ
ใช่ครับ
ที่กลับมาครั้งนี้
ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงค่ะภาคใต้ฝนตกหนักภาคเหนือภาคอีสานหนาวส่วนภาคกลางตอนกลางวันร้อนแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเลยสิ่งที่ต้องระวังคือพี่น้องเกษตรกรค่ะพืชผลทางการเกษตรเดี๋ยวมันจะเสียหายนะติดตาม
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้รู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
คำครวญหนาวลมกับหวนรักไกลกัน คำคุณรำพันฉันยังคงจำ
เห็นคุณชิสาไปเที่ยวดูดอกชมพูพันทิพย์จริงๆไม่ไกลนะสวนจตุจักรหลังออฟฟิศ
ครับ
อ๋อตรงนี้ก็มี
เต็มเลยสีชมพู
งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
เอาอ่านข่าวก่อนนะคะแล้วค่อยไปเอาส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวภาคใต้ช่วงนี้ระมัดระวังค่ะเอาจากถึงเรื่องนี้ไปดูเรื่องของสถานการณ์ต่างประเทศโดยเฉพาะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนหลังจากที่รัสเซียประกาศรุกรานยูเครนอย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้ค่ะผู้นำยูเครนมีท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าวนะคะบอกว่าให้ประชาชนชาวยูเครนลุกขึ้นมาต่อสู้ป้องกันประเทศที่เกิดจากการที่รัสเซียเข้ามารุกรานแต่ว่าเมื่อวานนี้ท่าทีของผู้นำยูเครนอ่อนลง
คุณผู้ชมครับกว่า 30 ชั่วโมงแล้วที่เรายังคงปฏิบัติการค้นหาคุณแตงโมในแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามภารกิจนี้พร้อมกันมีความคืบหน้าอย่างไรเมื่อคืนเกาะติดกันมาสุดท้ายแล้วเพื่อนเพิ่งจะไปให้ปากคำกับตำรวจเมื่อคืนนี้นะฮะแล้วกู้ภัยเองยังคงดำน้ำค้นหาอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวมาฟังว่าอย่างผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนขับเรือเป็นเจ้าของเรือคุณปอเนี่ยไปให้การกับตำรวจแล้วจะมีความคืบหน้าอย่างไรแต่ว่าชาวเน็ตก็จับจ้องว่าเอ๊ะทำไมการให้การไม่ค่อยตรงกันกับที่มีการพูดกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามทั้งหมดนะครับ
พี่คะอันนี้ เป็น
พลังฐาน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจ ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
สะอาดมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh
รถที่ใช้เบอร์30 clean เครื่องอย่างเจ๋ง ตอนนี้ใช้เบอร์40 เครื่องฟิตอย่างแจ๋ว ด้วยเทคโนโลยี Clean and Lock ของ Dynamic Common Rail ไมล์น้อยใช้ 10W30 ไมล์สูงใช้ 15W40 ดีทั้งคู่อยู่ที่เลขไมล์จาก PTT Lubricants
มั่นใจได้ไหม
กระซิบได้ชัวร์ไม่กลัวกลิ่นปากมั่นใจ
ต้องดาลี่ Double Action ฟาดพลังมิ้นช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย 99% ดาลี่ลงปากสะอาดฟันขาวมั่นใจ ดาลี่ Double Action
ความสุขของผมเกิดขึ้นได้ระหว่างทาง
เหมือนเนสกาแฟเรดครับที่ให้ความสุขจากกลิ่นหอมๆด้วยกาแฟคั่วบดละเอียด2สายพันธุ์กลมกล่อม
นี่แหละความสุขของผมเนสกาแฟเรดครับ
ถึงใส่แมสอย่าคิดว่า safe จากแดด Biore UV Aqua Rich ด้วย Micro Defense save ผิวมิดชิดปิดแดด ช่วยป้องกัน UV ทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน ออกจากบ้านมั่นใจ ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
ทำไมการวาดต้องอยู่แค่ในกระดาษ ปล่อยให้เขาคิดและทำ เพราะสิ่งที่ไม่คาดคิด เกิดได้จากการเรียนรู้นอกกรอบของเขา S26 Go Progress
ใหม่ Wall's Blast Salted Caramel Almond อร่อยกับช็อกโกแลตอัลมอนด์เวเฟอร์บอลและซอสคาราเมล รวมทุกความอร่อยไว้ในแท่งเดียว ใหม่ Wall's Blast Salted Caramel Almond อร่อยไม่ซ้ำทุกคำที่กัด
มาช่วยกันหน่อย
เขาเหรอ
<laughs> ไม่ต้องห่วง นี่รสดีสูตรใหม่ ที่ผสมวัตถุดิบจากธรรมชาติ ทั้งกระเทียมพริกไทยและเนื้อหมู อร่อยกลมกล่อมกว่าเดิม
เละหมดละ หอมกระเทียมจัง
รสหมูเน้น
ๆ ล้ำขนาด
อร่อยขึ้นเนอะ
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
คำว่า Earth สะกดยังไงลูก สนุกกับการเรียนรู้พร้อมมื้อเช้าแสนอร่อย ใหม่โกโก้ครันช์ DHA สนุกกับซีเรียลผสม DHA รูปตัวอักษร
อร่อย EARTH ครับแม่
โกโก้ครันช์ DHA สนุกกับการเรียนรู้ได้ทุกเช้า
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Last Mall 33
ช็อป Big Brand Sale ที่
Last Mall
รวมดีลปังจากแบรนด์ดังมากมายช็อปเที่ยงคืนเลยใช้โบนัสยิ่งคุ้มส่งฟรี
ส่งฟรี ไม่ทิปนะ Last Mall 33 Big Brand Sale 3 มีนาคมนี้ช็อปเลย
สัญญาณเตือนเหงือกไม่ดี ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสุดพิเศษ มีพลังเกลือ mineral 67%ช่วยขจัดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดี ใหม่คอลเกตเกลือ mineral 67%
ซื้อรถมือสองไม่น่าไว้ใจ กด Cars 24 ไว้ใจเราได้ มีให้เลือกกว่า 1,000 คัน ดูรถได้เหมือนจริง เช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกรถ จอง Test Drive ซื้อเลย ส่งฟรีถึงบ้าน เปลี่ยนใจคืนเงินใน 7 วัน
Cars 24
โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียแบบถ้วย ขวดมันต้องแบบขวดเนื้อเข้มข้นดื่มง่าย มีจุลินทรีย์ดี LB81 ใหม่รสพีชและโอ๊ตที่7-Eleven ลองเลย
ชีวิตมีฝันเติมข้อดี ดื่มสกอตคอดี้เครื่องดื่มถั่งเช่าสกัดอร่อยดี ดื่มง่าย สดชื่นดี มีสมุนไพรจีนดี มีวิตามินบีรวมดี ไม่มีคาเฟอีน ว้าว ดื่มสกอตคอดี้ข้อดีเต็มขวด
ความสมบูรณ์แบบคือพลังที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือการตัดสินใจที่ไม่มีข้อผิดพลาด คัมรี่ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ เป็นเจ้าของคัมรี่วันนี้ รับข้อเสนอสุดพิเศษถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อ ไม่มี บอกลาจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน 7 วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน
เจ๊ยูริเทนภายนอกทนแดดทนฝนใช้งานง่ายอ่ะ มีปะ
จะมีแล้ว
นี่ของใหม่วูดเทคไฮบริดวูดการ์ดยูริเทนไม่กลัวแดดแห้งไวแข็งแกร่งทั้งพื้นและผนัง
โอ้โห วูดเทค
สนับสนุนโดยปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
7:21 น.ช่วงนี้ข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์พามาเกาะติดปฏิบัติการนี่ฮะระดมค้นหาข้ามวันยังไม่พบ
ค่ะ
ค่ะ
แตงโมนิดาคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูหลายมิติหน่อยทั้งกู้ภัยค้นหากันอยู่
ค่ะ
อืม
และต้องพึ่งทางด้านของคุณเจนยานทิพย์ก็มาช่วย
ค่ะ
เออ
นะฮะมิติของเพื่อนที่อยู่บนเรือมาให้ปากคำแล้วว่ายังไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะรวมทั้งหลักฐานกล้องวงจรปิดจากร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เห็นกลุ่มคุณแตงโมนั่งเรือไปทานอาหารทั้งหมดเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ
เชื่อว่าตื่นมาคำถามแรกของคนไทยเช้านี้คือเจอหรือยัง
อืมใช่
พบร่างหรือยัง
ใช่ค่ะ
คุณแตงโมอยู่ไหน
มีเบาะแสบ้างไหม
ค่ะ
คำตอบช้าๆชัดๆนะคะดูหน้าจอที่มุมจอก็ได้ค่ะ1วัน8ชั่วโมง22นาที17วินาที
อืม
ยังไม่พบนะคะ
ค่ะ
สรุปให้สั้นๆแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยกู้ภัยเอ่ยแล้วก็จิตอาสาเอ่ยหน่วยงานต่างๆเอ่ยที่เขาออกไปปฏิบัติงานเนี่ยเขาบอกว่า อุปสรรคสำคัญเลยนะคือนอกจากกระแสน้ำที่มันเชี่ยวกรากนอกจากความมืดแล้วทั้งสองส่วนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกินความคาดหมายแต่สิ่งที่เป็นงานยากงานหยีหินสำหรับงานนี้นะคะ
ครับ
กู้ภัยบอกว่า งานยากเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าข้อมูลที่ไม่ชัดเจน